ดีค่ะทุกคน Germany Today วันนี้เราจะพามาไปเที่ยวชมบ้านนอกของเยอรมนีกันนะคะ พื้นที่เอาพื้นที่ข้างนอกของเยอรมันนะคะก็ปลูกข้าวโพด การปลูกพืชที่นี่นะคะเขาจะใช้วิธีการไถกลบนะคะ จะไม่มีสารเคมีไม่มีไม่มีเผานะคะ เขาจะใช้การไถกลบอย่างเดียวเลยค่ะ ปลูกข้าวโพดเลี้ยงไก่นะคะ ดูฟาร์มไก่ ดูฟาร์มไก่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวโพด มีเลี้ยงม้า <laughs> ดูเลี้ยงม้า น่ารักมาก นี่ลูกม้า <laughs> น่ารักมาก ส่วนตรงโน้นนะคะก็จะเป็นคอกม้า ก็เลี้ยงม้า มีเลี้ยงสัตว์เหมือนบ้านเราค่ะ โอ้นี่ก็คือเลี้ยงแกะนะคะ เลี้ยงแกะเป็นพันๆเลยค่ะ เลี้ยงแกะ โอ้แกะเป็นร้อยเลย ลมเย็นนะคะวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นหนาว หกองศาค่ะ ดูแกะ แกะทุกตัวมันมองมาหาเรา <laughs> อันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะปลูกดอกไม้พวกนี้นะคะ ก็มีเป็นเป็นเป็นดอกไม้ผสมค่ะ เป็นดอกไม้ผสม อ่าชาวนาเขาเรียกชาวนานะคะ เกษตรกรที่นี่เขาจะได้ ได้เงินจากการปลูก จากการปลูกพวกนี้นะคะ เขาปลูกเพื่อให้แมลงอยู่ค่ะ เพื่อให้แมลงมีบ้าน เกษตรกรนะคะของที่นี่ก็จะได้เงินจากรัฐบาลเป็นตารางเมตรนะคะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์นี้ก็จะได้จากธรรมชาตินะคะ ดูเขาปลูก ปลูกแล้วก็ปลูกทิ้งไว้เฉยๆนะคะ เพื่อให้เป็นเป็นบ้านของแมลงอะค่ะ น่าสนใจมากเลย แล้วก็ได้เงินจากรัฐบาลด้วย ตรงนี้ก็น่าสนใจนะคะ เขาทำ อ่า เขาเรียก Raps ค่ะ ที่นี่ Raps ก็คือ อ่า ตัวนี้เขาจะปลูกเพื่อที่จะไปผลิตน้ำมันนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมาก โอ้โฮ เหลืองอร่ามสุดลูกหูลูกตา สวยมากค่ะ อันนี้ก็เป็นพืชชนิดหนึ่งที่ชาวเยอรมันปลูกกันเกือบจะทุกปีนะคะ เห็นเห็นกันได้ทุกปีนะคะ เป็นพืชที่เอาไปปลูกเพื่อที่จะทำน้ำมันนะคะ มันไม่รู้ว่ามันคือผักอะไร แต่ว่ามันก็คือพันธุ์ผักที่กินได้นั่นแหละ หรือว่ากินไม่ได้ก็ไม่รู้ แต่เขาก็จะมีการปลูกเห็นไหม อ่า พื้นที่ พื้นที่ตรงโน้น พื้นที่ตรงโน้นจะว่างเปล่า แล้วเขาก็จะปลูกตรงนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ รัฐบาลเป็นคนจ่ายค่ะ ปลูกไว้เฉยๆค่ะ แล้วก็ได้เงินจากรัฐบาล ตรงนี้บ้านฟืน พอจะเข้า อ่า เข้าหน้าหนาวนะคะ ชาวเยอรมันนะคะ จะต้องเก็บฟืนไว้สำหรับหน้าหนาวค่ะ ดูเขาตัดฟืนไว้ ตอนนี้ก็เป็นหน้าใบไม้ร่วงนะคะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เป็นสีเหลืองแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่มเก็บฟืนกัน ฟืนที่นี่นะคะ เขาก็ อ่า เก็บไว้ในครอบครัวหนึ่งนะคะ ก็จะใช้ได้ให้ครบหนึ่งปีนะคะ สวยงามมากค่ะ ผักเขา ผักหลากหลายชนิดเลยค่ะเจ้านี้ เอ่อ ดูปลูกพืชผสมค่ะเจ้านี้ อืม กะหล่ำ กะหล่ำหรือเปล่า กำลังเป็นหัวเลย อ่า กะหล่ำตัวนี้ก็คือกะหล่ำมันจะออกมาเป็นแบบ เป็นแบบ เอ่อ สามเหลี่ยมนะคะ ตัวนี้ กะหล่ำตัวนี้แหละที่แอนใช้ทำ อ่า ปอเปี๊ยะ อ๋อ เห็นไหม เห็นไหม หัวมัน หัวมันจะออกมาแหลมๆอย่างนั้นนะ ตัวนี้น่าจะเป็นอะไรนะ Zwiebeln ดูกะหล่ำค่ะ อ้าย ใหญ่คัก นี่ก็ใกล้เทศกาลฮาโลวีนแล้วนะคะ ก็จะมีพวกเอ่อ ฟักทองมาขาย ดูฟักทองที่นี่ โอ้ ฟักทอง โห ลูกใหญ่มาก ฟักทอง ฟักทอง อ่า Schwoberbohnen หนึ่งกิโล ein Kilo ist zwölf ein Kilo ist zwölf Euro. Etwas Sauce, oder? Hm. Bodensee Himbeeren. Mitnehmen eine Stück. Hallo. Oh. จะไหนเนาะ มาเดินตลาดผลไม้ค่ะ Bodensee Erdbeeren fünfhundert Gramm Scham Euro neunzig ตลาดผลไม้ นี่ก็คือเป็นเครื่องทำน้ำแอปเปิลนะคะ เป็นเครื่องทำน้ำแอปเปิลของเขา เนี่ยได้แอปเปิลมาแล้ว แอนซื้อไป ซื้อไปสอง สอง สอง อ่า เขาเรียกว่าสองอะไร สองถังนะคะ เดี๋ยวเอาไปชิมดู โอเค ได้น้ำแอปเปิลมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมกัน ตัวนี้ต้องค่อยๆเปิดนะคะ เพราะว่ามันมีแก๊สอยู่ข้างใน ถ้าปล่อยทิ้งไว้สองสามวันนะ กินแล้วก็จะเมา เดี๋ยวขอชิมก่อน นี่เป็นน้ำแอปเปิลร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ โอ้ย ไม่มีน้ำตาล <laughs> ไม่มีน้ำตาลค่ะ น้ำแอปเปิลร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวขอชิม อร่อยค่ะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ถ้าจะรู้ว่าเยอรมนีเดี๋ยวแอนจะพาไปเที่ยวที่เยอรมนี